ที่น่ารักและเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นในทุกๆ อี พี เลยเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
นี่
เชิญนะครับ
เชิญเลยครับ
เชิญพี่นิวเลยครับมาพี่นิวฮะตอนนี้ทุกคนเชิญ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 พี่นิวเลยครับนี่
อาจจะอาจจะเชิญพี่อโลนิว
อะไรฮะ
เย้ปรบมือให้พี่ดิวหน่อยครับ
เย้
พี่โรนิวของเรานะฮะมาฮะ พี่โรนิวบอก
สุดยอดครับ เพราะจริงๆเราฝากมาแบบหลายหลายสัมภาษณ์หลายสื่อมากแล้ว
ใช่เออ ที่เราผ่านการสัมภาษณ์มาหลายๆครั้งได้เพราะว่าคนนี้เลยซึ่งเขาไม่ได้เตรียมตัวมาจริงๆนะฮะหน้าเนื้อไม่ได้แต่งมาเลยวันนี้นะฮะ
ใช่ อยากให้พี่นิวได้ฝากบ้าง
เออพี่นิวฝากหน่อย อ๋อเยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
อ่าฝากโค้ดอัพหน้าเมื่อกี้ด้วยนะฮะ เอาเป็นยังไงบ้างพี่นิว
ฝาก อี พี หน้าเหรอหรือไง
ฝาก อี พี หน้าฝากผลงานน้องๆด้วย
โอเคครับก็สำหรับ อี พี สิบสามนะครับก็วันพฤหัสนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเจ้านอตมันสู้นิดนึงนะครับ
อืม
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครขึ้นคร่อมใคร
เออ โอ้ย
ขนาดนั้นเลย
ครับผมแล้วก็ฝากติดตาม
ไป
Forever Project ของเรานะครับเรารักนำทางบอกว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยเข้ากันสนุกเลยนะครับแล้วก็
อืม นี่
จะบอกว่า คู่นี้ยังมีอะไรอีกเยอะมากๆไอ้ที่เราเห็นสิบสองอ่ะเราพร้อมกันเบาๆเนาะ
น้ำจิ้ม
อันนั้นเบาๆเหรอครับ
เอาตอนถ่ายเยอะกว่านี้ไหมเหรอ
ก็รู้ว่ามีเยอะกว่านี้แต่มันฮอปกว่านี้อีกเหรอครับ
อุ้ยเหยินเลย
อุ้ยอุ้ยเหยินเลยเหยินเลยเหยินเหยิน
หรือว่าอะไรคำว่าฮอปไม่พอแล้วต้องเหยินเลยนะฮะ
เหยินเลยเหยินเลยเออกำลังกำลังแบบว่าพุ่งกำลังพุ่งนะ
เออ เอา เออ
พุ่งไม่ลงด้วยพุ่งยาวเลยพุ่งยาว
เออ
ก็ต้องรอดูครับรอติดตาม
รอติดตามมีคนถามมาว่าทำไมเราต้องดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เหยินครับ
เหยินครับเหยินคืออะไรผม
เหยินครับ
เออเหยินแปลว่าอะไร
ก่อนอื่นแปลคำว่าเหยิน
เหยินเมื่อกี้ถ้าถ้าโอ๊ตเมื่อกี้โอ๊ตถามว่าเหยินแปลว่าอะไรนะครับถ้าตอนที่แม็กกี้บาร์เล่นกันสองคนเมื่อกี้คือเหยิน
แปลว่าอะไร อืม อืม
อะไรอ่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะพี่นิว
อาการมันเหยิน
แต่มันฟินจนมันเหยินออกมา
ใช่
ฟินจนเหยินจนเหยินออกมา
จนฟินเหยิน
คือคือเมื่อกี้บาร์ชัดมาก
อ๋อ
อ่ะ เหยินแล้ว
มันเหยินเหยิน
นี่อ๋อ คำใหม่นะฮะคำใหม่จดไว้ในพจนานุกรมเลยนะฮะทุกคนเพราะมันเหยิน
สอบเยอะเกิน
เออมันเหยินมันเหยินนะ
เร็วเร็ว
ลืมแล้วถามว่าอะไรนะ
ถามว่าทำไมเราต้องดูเรื่องนี้ครับ
อ๋อทำไมต้องดูเรื่องนี้เหรอ
เออ
เอ่อชีวิตเรามันเครียดเนาะช่วงนี้เราก็มาดูอะไรที่แบบผ่อนคลายเราสมองแล้วก็ได้ดูเขารักกันครับ
อืม ครับ นี่ได้ดูอะไรที่มีความสุขหน่อยในชีวิตเนาะเอาน้องๆนักแสดงกันบ้างฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับ
ใช่ใช่ใช่
Forever You ครับ น้องปอนก็ได้ฮะแล้วก็อาคุณแม็กกี้ก็ได้รวมกันช่วยกันมาเลย
ฝากฝากฝากครับฝาก Forever You Project
โทษโทษนะฮะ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 ไม่ต้องพูดพร้อมกันฮะต่างคนต่างพูดได้ฮะ ให้กูได้พูดต่างคนต่างพูดได้ฮะเชิญครับ
สุดท้ายก็ขอฝาก Forever You Project นะครับเพราะรักนำทางนี่ยังเป็นแค่ part part หนึ่งเฉยๆนะครับยังมี part สองอีกสองคู่ครับแล้วก็
มีเหรอ
ถามพี่ดิวก่อน
เออผมไม่รู้นะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ผมไม่รู้นะ
ผมไม่รู้ เหยินนะเมื่อกี้เหยินนะ
ตะกี้เออหยุดเลยปะ
อ่ะต่อต่อ
เอาเป็นว่าฝากติดตามต่อไปครับผมใช่ครับผมสามารถดูได้ทางเอ่อ
ครับฝากให้เลยพี่ไนกี้
WeTV นะครับผมสามทุ่มครึ่งทุกวันพฤหัสนะครับดูแบบยาวๆ
อืม
uncut กันเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ดูไม่อยากให้พลาดจริงเพราะว่ามันสนุกมากนะครับอยากให้ติดตามเรื่องนี้จริงๆครับผม
อืม ครับ นี่ฝากติดตามด้วยนะครับ Forever You เพราะรักนำทาง อย่าลืมนะทุกคนนะติดตามได้นะครับที่ WeTV วี ไอ พี นะครับอย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับอยากดูอะไรที่เป็นเวอร์ชัน uncut จะหาดูที่ไหนได้ครับนอกจาก WeTV เท่านั้นฝากทุกคนด้วยนะครับติดตามกันเยอะเพราะว่าเราจะมีคอนเทนต์ดีๆมีซีรีส์ที่บอกว่าทุกคนอยากดูแบบดูบางทีเนี่ยหนึ่งชั่วโมงมันไม่จุใจอยากดูเป็นชั่วโมงสิบห้านาทีอาจจะมีซีนเด็ดๆซีนน่ารักที่ต้องใช้คำว่ายิ่งกว่าเหนือกว่าสนุกกว่ารอติดตามได้ใน WeTV นะครับนี่เอาล่ะวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องๆทุกท่านนะครับรวมถึงพี่โรนิว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นี่นี่นิดนึงนิดนึงโรซี่ช่วงนี้
อืม
ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วฝากตามงานน้องๆกันด้วย
เออไปตามน้องได้ตามอีเวนต์ด้วยนะ
ใช่ฮะ
รอติดตามได้เลยจะมีกิจกรรมอีกมากมายจากน้องๆนะครับผมเชื่อว่านี่คือความสุขที่เกิดขึ้นใน WeTV แห่งนี้และเกิดขึ้นที่ยูนิคอร์แห่งนี้นั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นงานงานวันเกิดยันงานคอนเสิร์ตจัดได้ทุกอีเวนต์ครับขอให้ท่านได้มาร่วมสนุกกันแบบนี้และวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในห้องส่งนี้ทุกท่านที่อยู่รอบๆบริเวณด้านนอกงานของเราที่น่ารักทุกคนและที่รับชมอยู่ทาง WeTV Live ตอนนี้นะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย น่ารักกับพวกเรามากวันนี้กิจกรรมของเรานะครับหมดแต่เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับ Forever You เพราะรักนำทางพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ครับ